พาไปเก็บหญ้ามากิน ก็มีคนอยู่ พาไปเก็บหญ้ามากิน มาผัดน้ำมันหอย หญ้าเรียกหญ้า คนมาทะเลเฉยเลยค่ะ โอ้ยลมแรง ได้ถุง สนามอยู่นี่แหละ ดูนกมันมากิน <laughs> ซีกราวมันมากิน ไปแล้ว เด็กน้อยยังไม่เปิดเรียนไงเขาก็เลย ลมแรง เราก็จะพาเดินไปนะคะ นี่แหละค่ะ อยู่ ในนี้แหละ โรแมนติก มีเต็นท์ ลมแรงนะคะ สนามเด็กเล่น นกมัน มากินได้ นี่ไงมันอยู่ใน นี่ไง นี่ไงหญ้า ต้นเล็กต้นน้อยนะคะเนี่ย นี่ไง อย่างน้อยก็ขี้หมาค่ะนุ่น <laughs> เอาไป เอาไปปลูกด้วย อย่างน้อยก็ขี้หมาค่ะ ไม่เป็นไรไปทำสุก มันกินสุกได้ นี่เต็มเลย นี่ไงเต็ม เด็กน้อยเขามาเล่นกีฬา เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเดิน ไปที่อื่นค่ะ ถ้าเกิดไม่ไปคาสิโนนะ หน้าหาดทะเล นี่ อันนี้เด็กน้อยเขามาเล่น กีรงกีฬานี่ เอาไปปลูกด้วยค่ะนี่ เมื่อวานฝนตกวันก่อนฝนตกนี่ เต็มเลยค่ะนี่ นอ เอาไปปลูกด้วย เอาเอาไปปลูก <laughs> เอาเอาไปผัดนี่ค่ะ ใครไม่เคยกินก็จะไม่รู้นะนี่ เอาเอาไปปลูกด้วย มันเหมือนหญ้า รู้ไหมว่าพวกหญ้านี่มันแพร่เร็วมากเลยนะ ถ้าคนกินนะ ก็คือมัน ก็จะหมดไปอะเนาะ ไม่ต้อง เจ็บปวด นี่เต็มเลย เพราะว่าเมื่อวันก่อน ฝนตก โอ้ my god เยอะ เก็บค่ะเก็บ เหมือนเนาะเหมือน เหมือนนักปราชญ์ใน ใน <laughs> เปรียบยังไงอะ วางไว้ก่อน เหมือนนักนักปราชญ์ใน ใน อะไรอะ ในดงดิบมันแหละ คือ มันเยอะอ่ะ เยอะจนไม่เห็นค่า มันที่จริงทุกอย่างมันก็กินได้นะ มันคิดดูแมงกะพรุนน่ะ เขาก็ยังเลือกใช่ไหมเลือกชนิดอ่ะ ก็ประมาณเดียวกันนี้แหละค่ะ เต็มมาก ใครที่ อยู่เมืองนอกมันมีเต็มเลยนะคะ แต่ว่าเมืองไทยเราไม่รู้นะ อัน อันนี้ดอกมันไม่เหมือนดอกคุณนายตื่นสายนะ แต่เราว่าคุณนายตื่นสายมันก็น่าจะกินได้แหละ นี่มันเป็น ดอกมันเป็นดอกเล็กๆเหลืองๆ เราก็รู้นานแล้วแหละว่ามันกินได้ แต่ว่า ก็ยังไม่เคยลอง แต่พอได้ ได้ลองกินแล้ว วิ่งหาเลยค่ะ วิ่งหาเลย เอาไปปลูกได้ มันเป็นต้นเล็กๆเต็มเลย เขาก็คงสงสัยเรา เราทำอะไร พอไปผัดแล้วมันก็ ไม่ได้ แตกต่างว่ามันมาจากข้างถนนนะ อ่อนๆ อันนี้อ่อนๆนะคะเนี่ย เรามาอยู่เมืองนอก อันนี้เอาไปปลูก เรามาอยู่เมืองนอกเราไม่เคยไปหาหมอหรอก เพราะว่าเรา เรากินอาหารเป็นยา เอาไปปลูก ไม่ปลูกผักอื่นแล้วค่ะ ปลูก ถางหญ้าในสวนปลูกผักอันนี้แล้ว ดู น่าจะทำให้ผิวขาวนี่แหละ เรารู้สึกว่า ว่าคนเวียดนามเขา เขากินอันนี้เขาผิวขาวนะ โทรศัพท์เรามันปรับไปตาม แดด มันก็อัปเดตให้เราดีๆนะโทรศัพท์ เด็กน้อยเขามาเล่นกีฬา เขาก็น่าจะเหยียบ เอ๊ะ มันก็คือโปรโปรตีน โปรตีนอย่างดีไง ทางเดินทางนู้นเราไปมันเราเห็นเยอะแยะอยู่ เดี๋ยวจะเก็บมาผัด รู้แล้วมัน สำหรับเราเราบอกว่ามันอร่อยกว่าผัดผักบุ้งค่ะ แต่โสมโสมไทยค่ะ เราก็เคยกินเพราะว่าป้าป้าเขาปลูกแล้วเราไปเก็บใบมันเก็บยอดมันมา ผัดแล้วว่ามันมันอร่อยอ่ะ อันนี้ก็คล้ายๆโสมโสมไทยนะไปไปกดดูเลยค่ะ ต้นโสมไทยไปกดดูเลย นกนกเขามา กินอันนี้เลยกิน เดี๋ยวเราเอาไปผัดเดี๋ยวเรา โชว์อีกทีนะ ตั้งกระทะ ชามใหญ่ๆเลย ไม่มีคนถือให้ เราลงเลยค่ะ นี่ ไว้ผัด น้ำมันหอยหอย ใส่เยอะก็เค็มอยู่นะ ผงนัว ไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วแต่ใคร ผัดไปผัดมาน้ำเขาออกแล้วนี่ น้ำเขาเป็น พืชอวบน้ำไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ แค่เขาทำปฏิกิริยากับ ซอสหอยเขาก็ออกมาแล้ว ก้านเขาไม่แข็งนะ ผัดให้มันยวบยวบเฉยๆ
What are these socks here, like? Laura.
Yeah. ด้วย เป็นฮอตอยู่ เอาไม่ออกไปข้างนอกโอเค แม่กูเอาใส่ไปดู Mosquito start เอาคำ เอา
What's happened? What do you want to do? Hmm?
ร้อนร้อน